ร่องรอยของอดีตมักสถิตอยู่ในงานศิลปกรรมที่อาจจะซุกซ่อนอยู่ในที่ใดที่หนึ่งเสมอ เรื่องราวของอดีตคล้ายกับการนอนนิ่งอย่างสงบภายใต้การเดินทางของกาลเวลาที่ไม่ได้แยแสกับโลกอดีตสักเท่าใดนัก การไปเยี่ยมเยือนสถานที่หลายแห่งไม่เพียงเป็นสถานที่ธรรมดา แต่มันคือพื้นที่อันทับถมของกองอารยธรรมที่แต่ละยุคแต่ละสมัยทับถมรวมตัวในพื้นที่เดียวกัน เรื่องราวของอดีตจึงทิ้งร่องรอยให้กับเราอยู่เสมอ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาไปย่ำรอยอารยธรรม Dvaravati ที่หลงเหลือจากงานศิลปกรรมบนถ้ำหินปูนที่ Khao Ngoo ครับ ซึ่ง Khao Ngoo เนี่ยอยู่ที่จังหวัด Ratchaburi นะครับ ก็เป็นเมืองที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ที่เนี่ยอากาศปลอดโปร่งธรรมชาติสวยงาม แล้วก็มีงานศิลปกรรมโบราณซุกซ่อนอยู่ในถ้ำครับ
บริเวณที่เป็น Khao Ngoo นะครับ ก็เป็น เทือกเขาหินมีขนาดใหญ่ที่นี่นะครับ ที่เราจะมาดูว่าร่องรอยอารยธรรม Dvaravati นะครับ ที่เป็นพระพุทธรูป แกะสลักนะครับ หรือว่าปูนปั้นด้วยเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะฮะก็ต้องขับรถวนดูครับว่าอยู่บริเวณไหนกันแน่
Khao Ngoo นะครับอยู่ห่างจากตัวจังหวัด Ratchaburi ประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นอยู่ในอำเภอเมือง ซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะฮะเป็นแหล่งระเบิดและย่อยหินที่สำคัญของไทย ที่มีมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ครับ
ด้านหลังก็เป็นพระพุทธรูปยืนนะฮะก็เป็นจุดเด่นอันหนึ่งนะครับ ของ Khao Ngoo นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนฝนจะมานะครับ
ตอนนี้นะครับลมก็เริ่มแรงนะครับ ฟ้าก็ครึ้มๆเหมือนจะมีฝนมานะครับ แต่ก็เย็นสบายดีนะครับ ตอนนี้เราอาจจะต้องไปจุดแรกที่เราต้องไปเยี่ยมชมครับ จุดแรกนะครับก็คือถ้ำฤาษี Khao Ngoo ครับ
ตอนนี้ก็มาถึงถ้ำฤาษี Khao Ngoo นะครับ อยู่ด้านหลังนะฮะ ข้างบนก็จะมีตัวประติมากรรมที่เป็นพระพุทธรูปนั่งห้อยพระบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ
ลักษณะถ้ำฤาษี Khao Ngoo นะครับ ก็ต้องเดินบันไดขึ้นไปครับ เราก็จะเจอทางเข้าถ้ำนะครับ ที่นี่ก็ประดิษฐานพระพุทธฉายถ้ำฤาษี Khao Ngoo ครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีมาตั้งแต่สมัย Dvaravati เลยครับ เป็นลักษณะพระพุทธรูปที่แกะสลักลงไปในหินของถ้ำครับ
พระพุทธรูปห้อยพระบาทองค์นี้นะครับ ก็ สันนิษฐานนะครับว่าเป็นพระพุทธรูปที่แกะลงไปบนผนังถ้ำนะครับ ซึ่งก็ อยู่ราวๆในช่วง Dvaravati นะครับ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ประมาณนั้นนะฮะลักษณะพระพุทธรูปที่ห้อยพระบาทเนี่ยนะครับ ก็สัมพันธ์นะครับกับลักษณะพระพุทธรูป ที่วัดพระเมรุนะครับ ก็คล้ายกับพระพุทธรูปที่ชวานะครับ ซึ่งอิทธิพลศิลปะคุปตะแผ่เข้ามาในดินแดนบริเวณ Ratchaburi ปัจจุบันนะครับ ซึ่งอดีตเนี่ยก็คือเป็น ภาคพื้นของสุวรรณภูมินะครับส่วนพระพุทธรูปที่แกะด้านหลังนะครับก็เป็นปางยืนนะครับสังเกตได้ว่าด้านบนนะครับที่เป็นรอบพระเศียรเนี่ยมีการเซาะร่องลงไปแล้วมีการเพ้นท์ที่เป็นสีแดง ลงไปนะครับตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปถ้ำฝาโถนะครับ ลิงเยอะมากนะฮะ ก็ต้องขึ้นเป็นเนินเขาไป ลิงค่อนข้างเยอะฮะ
ทางขึ้นถ้ำฝาโถนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ รกร้างนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดเขียวขจีครับ
ก็ค่อนข้างสูงฮะขึ้นมา ด้านบน ตอนนี้ฝนก็ไปปล่อยฮะ แต่ก็อย่างว่านะ เริ่มเข้าหน้าฝนนะครับ พอรีบเดินก็จะ ตะคริวกินนะฮะ ก็เหนื่อยหน่อย ดี เจ้าศาลาตรงนี้ฮะ ก็พัก
หลังจากพักมาสักหน่อยนะครับ ก็เดินขึ้นไปก่อนที่จะถึงปากประตูถ้ำครับ
พอมาถึงบริเวณหน้าถ้ำฝาโถนะครับด้านบนผนังถ้ำนะครับก็จะเป็นประติมากรรมปูนปั้นนะครับแล้วก็มีการแกะลงไปนะครับเป็นรูปคล้ายๆกับต้นไม้มีลวดลายมากมายเลยนะครับแล้วก็มีการ ออกการทำให้เป็นรูปของใบไม้นะครับเลียนแบบธรรมชาตินะฮะมีลวดลายดอกไม้พันธุ์พฤกษามากมายซึ่งแม้กระทั่งว่ามันเป็นรูปทรงที่เรียบง่ายแต่ว่าก็มีความละเอียดมีดีไซน์ที่สวยงามนะครับ
ประติมากรรมที่ว่านี้นะครับเป็นลักษณะปูนปั้นเป็นรูปต้นสาละครับ
ส่วนด้านหลังนะครับเรียบไปกับข้างในของถ้ำนะครับก็จะเป็นการแกะสลักผนังถ้ำนะครับเป็นรูปของพระพุทธรูปปางสายญาตินะครับที่กำลังนอนอยู่องค์ใหญ่มากเลยนะครับแต่ด้วยบรรยากาศที่มืดนะครับก็อาจจะไม่ได้เห็นรายละเอียดมากมายเท่าไหร่นักนะครับ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็อาจจะเป็นปางปรินิพพานของพระพุทธเจ้าก็ได้นะครับ สอดคล้องกับต้นสาละที่อยู่หน้าถ้ำนอกจากนี้ยังมีรูปสลักที่เป็นรูปเทพชุมนุมด้วยนะครับ
กำลังเดินไปถ้ำจีนถ้ำจามนะครับ เมื่อกี้ก็ลงมาจากถ้ำฝาโถนะครับ ก็เดินมาตามทางฮะตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วก็ เดินเพลินๆนะฮะไม่ร้อนมาก แต่ก็ร้อนอบๆนิดนึง
ทางเดินไปถ้ำจีนและถ้ำจามนะครับ ก็อยู่ห่างออกไปนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เราต้องปีนขึ้นไปบนถ้ำที่อยู่บนเนินเขาครับ
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นถ้ำจีนถ้ำจามนะฮะ ก็ ขึ้นมาตามทาง บันไดนะฮะภูเขา ก็สูงอยู่เหมือนกันครับ ระหว่างทางก็จะมีที่พักที่เป็นศาลานะครับ ก็เดินขึ้นมาเหนื่อยๆก็พักได้นะวิวทิวทัศน์ก็เป็นภูเขาหินสูงนะครับ แล้วก็อากาศดีมากตอนนี้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะดูรกร้างนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ เย็นสบายนะครับ อากาศดีมากเลย เริ่มเห็นอยู่ข้างบนแล้วนะฮะเป็นลักษณะถ้ำนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า ก็ต้องเดินขึ้นไปฮะ ดีที่ตอนนี้ก็ ไม่ร้อนนะครับ
เดินมากๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาถึงบริเวณ หน้าถ้ำจีนครับ
นี่นะครับก็เป็นบริเวณถ้ำนะฮะ ก็มีการสร้างลูกกรงอะไรนะฮะป้องกันการโจรกรรมนะฮะ พอเข้ามาข้างในเนี่ยนะครับ ผนังด้านขวานะครับ เห็นไหมฮะ เป็นพระพุทธรูปนะครับ แกะ สลัก นะครับแล้วก็มีการโบกปูน ฉาบปูนแล้วก็เพ้นสีลงไปในถ้ำนะครับ นี่ฮะ ก็มีร่องรอยของความสวยงาม ของอดีตอยู่นะครับ ส่วนด้านในก็จะมีเป็นกองพระพุทธรูปที่เป็น ศิลา ทรายแดงนะครับ ก็ ว่ากันว่าก็เป็นของอยุธยานะครับ ในถ้ำนี้ก็เป็นธรรมชาติมากครับ
บรรยากาศภายในถ้ำนะครับค่อนข้างขรึมขลังมากนะครับเหมาะกับการเป็นโบราณสถาน ให้บรรยากาศ ที่ลึกลับแล้วก็แสดงถึงความศรัทธาในศาสนาพุทธมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาลครับ จากถ้ำจีนนะครับก็ไปสู่ถ้ำจามนะครับถ้ำจามนะครับเราก็พบพระพุทธรูปนอนนะครับเป็นรูปปางมหาปรินิพพานภาพยมกปฏิหารแล้วก็มีรูปปั้น รูปต้นมะม่วงนะครับซึ่งถัดมาก็เป็นรูปบุคคลที่ยืนซ้อนกัน รวมไปถึงรูปพญานาคด้วยครับ
ที่ถ้ำแห่งนี้ก็ชัดมากนะครับ ก็มีเป็นลักษณะ ปูนนะครับ มีการปั้นลงไปบนฝาผนังถ้ำแล้วก็ฝั่งนี้อาจจะมืดหน่อยนะฮะอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกล้องนะครับ ก็มีลวดลายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ เพียงแต่ว่าตอนนี้เริ่มเย็นแล้วครับนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นชื้น อีกอย่างคือแสงเริ่มหมดนะครับ เสียดายมาก นะครับ โอ้แจ๋วมากเลยฮะที่นี่ เพียงแต่ว่าอาจจะดูทุรกันดารนิดหนึ่งแต่ว่าก็ ไม่ยากมาไม่ยากครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ครั้งนี้นะครับก็เป็นทริปที่มา Khao Ngoo กันนะครับ มาดูอารยธรรม โบราณนะครับตั้งแต่ยุค Dvaravati ครับ ตอนนี้ก็ไปก่อนนะครับ